สรุปข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางวาสนาฤทธาภัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจดังนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกา ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดหนองคาย ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมประจักษ์ศิลปาคม ศาลากลางจังหวัดหนองคาย โดยมีนายประเสริฐลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุม ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเคร่งครัด วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ ขับเคลื่อนจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิต ณ ที่ว่าการอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย โดยมีนางรณิดาเหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิด ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเคร่งครัด วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้า นาฬิกา มอบหมายนายณัฐพล สมอุดม นิติกรปฏิบัติการ เป็นทนายเข้าไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องคดีให้กับลูกจ้าง ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยโปรแกรม ไลน์ Meeting ผลปรากฏว่าคู่ความทั้งสองฝ่ายสามารถไกล่เกลี่ยกันได้ ศาลจึงมีคำพิพากษาตามยอม โดยให้ลูกจ้างได้รับเงินตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน เป็นจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท สร้างความพึงพอใจให้กับนายจ้างและลูกจ้าง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยโปรแกรม Zoom Meeting ซึ่งจังหวัดหนองคาย รับถ่ายทอดสัญญาณ ณ ห้องไกล่เกลี่ยหนึ่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย โดยมีนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเคร่งครัด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดหนองคาย ครั้งที่ สิบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องไกล่เกลี่ยสอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ศาลากลางจังหวัดชั้นสอง เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงานด้านแรงงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งการกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนภารกิจด้านแรงงาน ให้เป็นไปตามแผนการปฏิบัติงาน และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวจังหวัดหนองคาย โดยมีนางรดิดาเหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในการประชุม ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเคร่งครัด ในวันเดียวกัน พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดหนองคาย และเครือข่ายผู้ประกอบกิจการในพื้นที่ ร่วมมอบชุด พี พี อี จำนวน หนึ่งร้อย ชุด ให้กับโรงพยาบาลจังหวัดหนองคาย พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีแล้วแบ่งปัน โดยมีนางรณิดาเหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการมอบ ณ โรงพยาบาลหนองคายภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเคร่งครัด